ครับพบกันครั้งนี้นะครับ ดูปริศนาจากภาพยนตร์หนึ่งนะครับภาพยนตร์ดังเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เกี่ยวเรื่องของ เอ่อพระเอกของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในความฝันนะครับที่มี ระดับความลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะแต่ว่าการดูชมภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อาจจะเข้าใจซับซ้อนยากนิดนึงนะครับเราก็จะจำลองเหตุการณ์ให้มันง่ายขึ้นนะครับ โดยสถานการณ์เนี่ยนะครับพระเอกของเราเนี่ยอยู่ในความฝันครับโดยในความจริงเนี่ยถ้าในความจริงห้านาทีนะครับ เราก็จะให้ฝันระดับหนึ่งเนี่ย นะครับใช้เวลายี่สิบห้านาทีครับ และจากฝันระดับหนึ่งลึกขึ้นเข้าไปถึงฝันในระดับสองเนี่ย ก็จะใช้เวลาเพิ่มเติมในฝันนะครับเป็นห้าเท่าครับ แล้วก็จากฝันระดับสองนะครับเข้าไปอยู่ในระดับที่ลึกที่สุดนะครับลึกที่สุดในระดับสามเนี่ยก็ใช้เวลาเพิ่มอีกห้าเท่านะครับเอาล่ะครับคำถามคือว่าถ้าในความในเวลาแห่งความเป็นจริงนะครับผ่านไปสิบวินาทีเนี่ย นะครับในฝันในระดับที่สามเนี่ยจะผ่านไปกี่ นาทีครับ อ่านะครับถ้าเวลาจริงผ่านไปสิบวินาทีครับก็จะเท่ากับการที่เราเข้าไปอยู่ในฝันลึกในระดับที่สามเนี่ยเป็นเวลากี่นาทีครับลองไขปริศนาข้อนี้ดูนะครับ